ว่าเช้า เดินดูต้นทุเรียนนะคะ ดูว่ามีโถน้ำแตกไหม ถ้ามีโถน้ำแตกนี่ต้องต้องคูดออกเลยค่ะ มีหรือเปล่ามีปะ
ได้เดี๋ยว
ให้เร็ว เป็นที่กิ่งนี่เหรอ
เออมันได้เลย
ยังไม่ให้ที่ไหมอ่ะ
อืม
อันนี้ค่ะโถน้ำแตกหรือว่าเช้าถึงค่ะ นี่เราคูดออกเลยนะคะเพราะว่าตามกิ่งก็ต้องเอาออกค่ะ ลึกลึกเร็วนี่ ไอ้ลึกเร็วเปล่านะ
จริงไม่แต่ได้
ตามกิ่งนะคะคูดออกเลย คูดออกเลยเหลือแกนที่ขาวๆนะคะ เพราะน้ำมันจะไหลออกมาทางกิ่ง เสร็จแล้วก็ทาปูนแดงค่ะ เสร็จแล้วทาปูนแดงเลยนะคะสามกิ่งงักมาเบาอ่ะ
เนี่ยมันมันปิดไหม
ไม่อยากเก็บมากิ่งอ่า เดี๋ยวมันก็ได้มันจะสร้างเนื้อขึ้นมาเองแล้วค่ะ แต่ดีว่าเราไม่คูดนะ
ไม่พูดถุม
เราไม่
ลามเป็นทับไปทีนี้
อืม ตัวเจ้านะคะต้องเดินดูต้นก่อนนะ อยู่แก่ๆบ้านเดินดูต้นก่อนค่ะเพราะว่าถ้าว่ามันเจอทบเจอไร หรือว่าเจอท่อน้ำแตกนี่เราได้แก้ปัญหาหายค่ะ นี่เดินดูทุกต้นเลยนะคะ บางต้นก็คูดไปแล้วค่ะให้ไปแล้ว
บีบเลยว่าบีบมีน้ำเนี่ยมันดำดำเล็กเล็ก เนี่ยตาเนี่ยมันไม่เคยเดินเนี่ยตัวนี้เนี่ย
อืม
มันจะตาเนี่ยไม่เหมือนกัน
อันนี้สร้างเหนือมาไหมนะคะนี่ให้เลยนะเราคูดแล้วนะนี่คูดใส่ปูนเนี่ยค่ะ
เออ
ก็เช้าเช้าต้องเดินดูนะ นั่นนะบาตัวนั้น
ตอนเล็กตอนนี้เป็นได้หมด
อืมเป็นได้ทุกต้นนะคะทั้งเล็กทั้งใหญ่ค่ะ อันนี้เดินดูใบดำปีแล้วนะ ใบดำปีเลยค่ะ เออหน้าโถน้ำเลี้ยงนะถ้ามันแตกตั้งแต่เราได้คูดเลยเราพาอุปกรณ์มาพร้อม <laughs> มีดกับ ปูนแดงค่ะปูนแดงกินมากนะ ตัดหญ้าใต้โคนนะคะโคนมันจะรกนะ ถือมีดเนี่ยค่ะใช้เป็นประโยชน์ค่ะ มีไหม
ไม่
อันนี้ไม่มีค่ะตอนนี้ ตอนนี้ก็ไม่มี ห้าถูกต้น